ใช
ครับ
่
ก็ต่อจากเคสไตเหมือนกันครับที่ท่านนี้อยู่ทางเหนือครับก็เป็นเภสัชอยู่คลังยาครับแม่อายุประมาณสักเจ็ดสิบแล้วมั้งครับก็คุณแม่เขานะครับเป็นเป็นโรคไตแต่ยังไม่ได้ฟอกเหมือนกัน
อื
ก็โทรมาถามช่วง
ม
ต้นๆอ่ะหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วอะครับก็สั่งอูมิไปให้กินหนึ่งหนึ่งกล่อง
ค่ะ
กินไปประมาณหนึ่งสัปดาห์
ค่ะวันละ
แล้ว วันละซองนะครับ
วันละซองโอ้นี่เธอแจกวันละซองเป็นด้วยเหรอ
อ่า
ปกติน่าจะต้องสองซองซองหนึ่งเป็นไงบ้างหนึ่งสัปดาห์
วันละหนึ่งซองหนึ่งซองเขาบอกว่าเขายังไม่ได้ไปตรวจนะ
อ่า
แต่ว่าอาการของของคุณแม่เนี่ยดีขึ้นชัดเจน ความจำดีขึ้นพูดจาดีขึ้นเขาบอกแปลกดีเขาบอกงี้
พูดจาดีขึ้น
อันนี้เขาพิมพ์มาครับก็พูดจาดีขึ้นแล้วแปลกดีแล้วก็เราก็ให้กินเฉพาะอูมินะครับแล้วก็ลูกสาวเขาเนี่ยสั่งเอ็กโซไปด้วย ผมก็ถามพี่โจว่ากินเอ็กโซได้หรือเปล่าพี่โจบอกยังไม่แนะนำนะแล้วบอกเดี๋ยวพี่เราให้กินดูนะว่าแม่กินได้หรือเปล่า ฝืนฝืน
อ๋อ
เขาก็ให้แม่ให้แม่ทานเขาบอกเฮ้ยแม่ดีขึ้นเร็วมากเลยกินเอ็กโซหนึ่งซอง ครับแล้วก็เขาบอกว่าพี่ไม่เคยเชื่อเรื่องอาหารเสริมเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นตัวเลือกสุดท้ายของพี่ เขาบอกงี้ครับ พอกินไปสองสัปดาห์ไปตรวจผลผลแลบดีขึ้นจากค่าไต หนึ่งจุดหกสาม เหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด ครับ
อืมเจ็ดสิบ
ใช่ครับ
เภสัช
ขอเป็นตัวแทนภาคเหนือครับ
อืมจัดไปเลยค่ะพิมพ์ไปเลยหนึ่งร้อยกล่อง
ซื้อมาซื้อไปสิบสองกล่อง
อ๋อสิบสองกล่อง
อ๋อแล้ววันนี้สั่งมาเพิ่มอูมิสี่กล่องแล้วก็ฮาร์ดสามกล่อง
อืม
ก็มีแค่นี้ครับเพราะว่าอูมิมันดีจริงๆเรื่องไตแล้วก็ชัดเจนมากครับ
อ๋อเรื่องไตแค่หนึ่งแล้วก็ให้กินเอ็กโซด้วยอื
แค่ ใช่ใช่ครับ
ม
เราเราไม่แนะนำนะเอ็กโซพี่โจบอกว่ามันมีฟอสฟอรัส
เออเราไม่แนะนำ ลูกเขากินหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เขาเขาอยากให้แม่ทานดู
แม่แม่เขากินเลยเหรอ
ครับ
อ๋อแต่ขนาดเราไม่แนะนำเขาก็ยัง
ก็ก็
ให้กินใช่ไหม
ใช่ครับแต่ตอนนี้เขาก็พอเราแนะนำมินกับฮาร์ดเขาก็ซื้อมินกับฮาร์ดไปให้แม่เสริม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรวจอีกเดี๋ยวจะได้ผลแลบมา
อ๋อเดี๋ยวไปตรวจอีกอื
ครับ
ม
โอเคขอบคุณครับ
เอเจลคือผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเสริมแห่งอนาคต ด้วยจุดเด่นในการรับประทานที่ง่าย รสชาติดี ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว พกพาสะดวกในบรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลก